เจอมากับตัวกฤษน้องชายกระแตอาร์สยาม เล่าอิทธิฤทธิ์ครูกายแก้ว กำลังเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากสำหรับครูกายแก้ว บรมครูผู้เรืองเวท กับความเชื่อด้านการประทานพรความร่ำรวย จนเป็นที่เลื่องลือหลังตกเป็นข่าวดัง รถบรรทุกรูปปั้นครูกายแก้วติดคานสะพานลอยแถวรัชดา ขณะทำการขนย้ายมาประดิษฐานที่ศาลครูกายแก้ว ณ ลานโรงแรมเดอะบาซาร์รัชดาภิเษกบริเวณสี่แยกรัชดาลาดพร้าว งานนี้เหล่าสายมูที่เคารพและศรัทธาก็มุ่งหน้ากราบไหว้กันสนั่น เกิดกระแสวิจารณ์กันมากมาย ครูกายแก้ว อสุรเทพให้โชค เป็นเรื่องจริงหรือแค่งมงาย ล่าสุดนั้นรายการคนดังนั่งเคลียร์ช่อง 8 ได้เชิญศิษย์เอกของครูกายแก้ว กฤษ บุญยะเลี้ยง หรือน้องชายของกระแตอาร์สยาม พูดถึงที่มาของครูกายแก้วว่าคือใคร รวมทั้งอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของครูกายแก้ว ที่เกิดขึ้นจนทำให้ชื่อเสียงโด่งดังไปหลายประเทศ วิธีบูชาครูกายแก้วให้ถูกวิธีเป็นใครมาจากไหนคะ ขอเรียนให้ทราบนะครับว่ากฤษเองก็ได้มีประวัติมาหลายเจนแล้ว ตัวกฤษเองก็ได้ฟังมาจากอาจารย์หน่อย ครูกายแก้วได้มาจากอาจารย์ถวิล อาจารย์ถวิลนั้นเป็นนักร้องดนตรีไทยเดิมครับ อยู่ในวงดุริยางค์กองทัพบก แล้วท่านเจอพระธุดงค์จังหวัดลำปาง ท่านก็ให้ครูกายแก้วมา ต่อจากนั้นอาจารย์ถวิลก็ให้อาจารย์สุชาติ ก่อนหน้านั้นถ้าจำไม่ผิดครูกายแก้วไม่ได้เป็นรูปลักษณ์เหมือนที่เราเห็นทุกวันนี้นะครับ เป็นรูปประมาณ2นิ้วเล็กๆกอดเข่าอยู่ อาจารย์ถวิลได้มอบครูกายแก้วให้กับอาจารย์สุชาติ อาจารย์ก็นำมาบูชาต่อ จากนั้นก็เกิดนิมิตหมาย เห็นครูกายแก้ว ในนิมิตของอาจารย์นั้นก็เรียกคนมาวาดรูปไว้แล้วก็สร้างเป็นรูปปั้นขึ้นมาเพื่อให้คนกราบไหว้ครับ ถ้าไม่มีอิทธิฤทธิ์จริง รถไม่ติดให้วุ่นวายขนาดนี้ คิดว่าเกิดจากอิทธิฤทธิ์ จริงๆแล้วก็มองได้2อย่างครับ ผมเองก็ค่อนข้างเป็นเด็กรุ่นใหม่ เป็นคนที่มีวิทยาศาสตร์ในตัวด้วย กราบขออภัยพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่วันนั้นอาจไปทำงานสายหรือว่าเกิดอะไรหลายอย่างที่เป็นเหตุสุดวิสัย กฤษมองว่าเราก็เป็นเรื่องของการคำนวณผิดพลาดมากกว่า จริงๆแล้วเดินทางมาตั้งแต่นครปฐมไม่ติดอะไรเลย มาติดตรงโค้งนั้นโค้งเดียว เขาบอกว่าเป็นโค้งนั้นที่มีอุบัติเหตุตายหลายศพ ก็โค้ง100ศพ ผมก็มองในมุมของวิทยาศาสตร์ ก็คือมีความผิดพลาดทางเทคนิคแค่ 3-5 เซน ใช้เวลา 10 นาทีในการแก้ไข ขอบคุณพี่ๆทุกหน่วยงานที่คอยอำนวยความสะดวก เราก็ปล่อยลมยางนิดเดียวเดินทางปกติได้เลย ถ้ามองอีกมุมบางคนที่มีความศรัทธาก็บอกว่าครูกายแก้วเขาได้โปรดสัตว์ตรงนั้น พอมีข่าวเกี่ยวกับครูกายแก้วคนก็แห่ไปบูชากันเยอะ ดังแบบข้ามคืน จะบอกว่ายังไงดีจริงๆแล้วครูกายแก้วก็มีมานานแล้วนะครับ มีก่อนกฤษเกิดด้วยซ้ำ มีมาพร้อมกับศาลพระพิฆเนศห้วยขวางเลยครับ จริงๆแล้วถ้าใครไปศาลพระพิฆเนศที่ห้วยขวาง ก็จะเห็นครูกายแก้วตั้ง หรือลองค้นหาดูก็ได้ครับว่าครูกายแก้วมีที่ไหนบ้างจริงๆ มีมาก่อนที่เราจะมาตั้งตรงโรงแรมบาซาอีกครับ ด้วยความที่ผมมองนะครับ ผมมองว่าเป็นเพราะว่าองค์ใหญ่หน้าตาบารมีน่าเกรงขาม น่าเกรงขามหรือว่าน่ากลัว เด็กบางคนกลัวดิฉันพูดตรงๆ น้องกฤษอย่าโกรธนะคะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าคุณพ่อคุณแม่นะครับ อธิบายให้ลูกฟังว่าอะไรเป็นอะไร บางทีก็เหมือนได้สอนลูกไปในตัว บางคนนะ ลูกสักลายทั้งตัวอาจมีใจดีก็ได้ ลองให้พ่อแม่อธิบาย ถ้าไปต่างประเทศก็มีมากกว่านี้อีก ครูกายแก้วบางคนเรียกว่าพ่อใหญ่จะเหมือนกับพ่อแก่หรือว่าคนวงการบันเทิงเขาไหว้กันไหมคะ คล้ายกันครับ แต่ส่วนใหญ่ที่คนบางคนเรียกว่าพ่อใหญ่ ผมพูดก่อนว่าให้ความเคารพนับถือบางคน ก็จะเรียกครูบาอาจารย์ บรมครูกายแก้ว ปู่กายแก้ว พ่อใหญ่ก็มี คนที่เรียกพ่อใหญ่ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นคนที่อายุเยอะๆ เพราะว่าครูกายแก้วนั้นเป็นรุ่นสู่รุ่นมาเลย ให้เกียรติท่านแบบนั้นครับ กับคนที่เขาขอพรแล้วสัมฤทธิ์ผล ทำไมเป็นเทพแบบนี้ กฤษมองว่าก็เคยถามอาจารย์แล้วเขาก็บอกว่าที่บูชาครูกายแก้ว รูปหน้าท่านแบบนี้ก็เพราะว่า เพื่อให้ท่านมีบารมีน่าเกรงขามน่ากลัว สิ่งศัตรูต่างๆ พวกดวงตกไม่ดี ผู้ผีปีศาจจะได้ไม่ต้องมาทำอะไรเรา หรือว่ามันก็สะท้อนกลับไป เป็นที่รู้จักของคนได้ยังไง ครูกายแก้ว เพราะอยู่ๆก็มาโด่งดัง ก็มีมานานแล้ว อาจเป็นครั้งแรกที่เราทำมีพิธี ก็เหมือนว่าเราทำแลนด์มาร์คใหม่ขึ้นมา ที่นั่นไม่ได้มีแค่ครูกายแก้วอย่างเดียว สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายพระองค์ก็มีมาให้กราบไหว้ อย่างเช่นคนจีนนะครับ มีการแก้ชง ปกติที่ไทยก็จะมี 32 องค์ แต่จริงๆมี 60 องค์ ใช่ไหมครับอาจารย์ อาจารย์หน่อยเห็นว่าตรงนั้นเป็นพื้นที่ที่มีคนสัญจรเยอะ เผื่อมีใครมาก็จะได้แก้ชงไปด้วย ได้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปด้วย ก็ต้องขออนุญาตจากคุณชาญเจ้าของที่ด้วย ท่านก็ให้อาจารย์หน่อยมาตั้งตรงนี้ นับถือครูกายแก้วได้อย่างไร แต่ก่อนนั้นกฤษเองก็บูชาทุกพระองค์ กฤษเป็นคนไทยบัตรประชาชนก็คือศาสนาพุทธ มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในตัวอยู่แล้วครับ ผมก็บูชาทั้งคุณพ่อคุณแม่ บูชาเทพทุกพระองค์เลยครับ พระพุทธเจ้าสอนให้เราอยู่สายกลาง กฤษก็ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ถือศีลห้าแบบคนทั่วไปเลย มีทางโลกกฤษยังเด็กอยู่ อยากดูแลพ่อแม่ส่งบ้านช่วยเหลือพี่สาว ก็มีความเชื่อว่าบูชาเทพต่างๆจะสำเร็จผล อย่างกฤษบูชาพระพิฆเนศ พระแม่ทุรคาก็มี พระแม่กาลีก็มี พระศิวะก็เป็นตัวเมน กฤษเอง พ่อปู่ฤาษีรวมทั้งพระราหู เพราะมีความเชื่อว่าคนเกิดวันจันทร์อย่าบูชาราหูนะ เพราะราหูอมจันทร์ถูกไหมครับ กฤษก็เลยบูชาพระราหูเป็นต้นมา พอกฤษบูชาปุ๊บ พระราหูเข้าลัคนาตัวเองก็ไม่รู้สึกว่าเกิดอาเพศตัวเอง เพราะเราบูชา เราก็มีความเชื่อตรงนั้น เคยไปบวชพม่าด้วย บวชนานไหม ใช้เวลาบวช1 ปีเต็มครับ ขาดอีกแค่10 วันครบปี พูดตรงๆว่าเราบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่ ตอนนั้นออกเพลงว่าขอวาบ ตีต่างว่าตัวเอง เดี๋ยวเพลงตัวเองต้องดังแน่ๆ ไม่มีเวลาบวชแน่ๆ ก็เลยขอเวลาแม่บวช15 วัน พออยู่ไปสักพัก เรารู้สึกสบายใจก็เลยขออยู่1 เดือน พออยู่1 เดือนนานไปก็ขอ3 เดือน ต้องพูดอย่างนี้ก่อนเนาะ บอกว่าแม่ครับ กฤษขอ1 พรรษา เราคิดว่า1 พรรษามี3 เดือน พอครบ3 เดือน กฤษจะสึกเปล่าเลยไม่ใช่ 1 พรรษาคือการเข้าพรรษา แล้วอีก1 พรรษาก็ปีหนึ่งต้องอยู่ต่อ แต่ก็ไม่ใช่อยู่เพื่อให้ครบ1 พรรษาไม่ใช่นะ แต่พอครบ3 เดือนปุ๊บ กฤษรู้สึกว่าสบายใจ เหมาะเจาะกับเจออาจารย์หน่อยพอดี ก็ได้บวชกับอาจารย์หน่อยเลย เพราะว่าปู่สุชาติท่านเสีย อาจารย์หน่อยท่านก็เลยบวชทดแทนให้กับคุณพ่อ และผมก็ได้เป็นลูกศิษย์อาจารย์หน่อย ลูกศิษย์ก้นกุฏิไปด้วย เหมือนพระเหมือนพี่เลี้ยง อาจารย์ก็สอนธรรมะ นั่งสมาธิปฏิบัติ ถือบิณฑบาตไปด้วย เดินกันแบบจงกรมแบบไหนบ้าง สอนผมว่าบทไหน ที่ให้ญาติโยมโปรดสัตว์เป็นยังไง สอนเป็นพระปกติทั่วไป ก็โชคดีมากเลยครับ ระหว่างที่เราบูชาครูกายแก้ว เคยเจอปาฏิหาริย์ไหมคะ ปกติแล้วผมไหว้ครูกายแก้วอยู่แล้ว ผมไม่ได้ไหว้จริงจัง เพราะว่านักธุรกิจก็ดี นักแสดงก็ดี เจ้าของธุรกิจต่างๆ รวมทั้งนักการเมือง ขออนุญาตไม่พูดถึงนะครับ ก็มาไหว้ มาปรึกษาอาจารย์ถึงปัญหาต่างๆ แล้วบางทีกฤษไม่เจออาจารย์หน่อย หรืออาจารย์หน่อยให้กฤษพาแขกไปไหว้ครูกายแก้วหน่อย ท่านก็ส่งของมาไหว้ ผมก็ส่งอีก เพื่อตัวเองไหว้ด้วย ไม่เคยจริงจัง พอมีครั้งหนึ่งกฤษอยากเป็นนักร้อง ต้องเรียนอาจารย์ว่าผมไม่เคยมีค่าย ไม่มีทุนทรัพย์เป็นของตัวเอง ยังเด็กอยู่ เราเห็นคนอื่นไหว้แล้วชีวิตเขาดี เราก็อยากไหว้บ้าง เราก็เริ่มไหว้ครูกายแก้วจริงจัง ปกติคือไหว้ผ่านๆ เห็นเขาไหว้ก็ไหว้ตาม อันนี้เราปฏิบัติสวดทำทุกอย่าง ไหว้ผลไม้ถือศีลทำทุกอย่างที่อาจารย์หน่อยบอก เสร็จปุ๊บ อยู่ดีๆก็มีเงินก้อนหนึ่ง จะบอกว่าชีวิตติดลบก็ได้ครับ เพราะว่าตรงๆแล้วเด็กผู้ชายที่โตแล้วส่วนใหญ่จะไม่ขอเงินพ่อแม่ อยากเป็นนักร้อง การเป็นนักร้องต้องใช้ทุนทรัพย์สูง ทั้งโปรดักชั่นต่างๆ การแต่งเพลง เงินที่ได้มาก้อนหนึ่งจากการที่ผมขายเครื่องสำอางพี่กระแต ทางที่มาทีหลังคนอื่นเลย แล้วก็เป็นผู้ชายขายของด้วย ไลฟ์ขายของนี่แหละ มีคนมาซื้อผมยังไม่รู้เลยว่าแป้งเบอร์อะไรใช้กับอะไร ได้เงินมาก็เลยมาทำเพลง เคยเห็นนิมิต เคยเห็นในฝันอะไรบ้างไหม เคยถามตัวเองเหมือนกันว่าสิ่งที่เราไหว้ไปไม่ว่าพระพิฆเนศหรือเทพอื่นๆ ท่านได้รับจริงๆไหม ผมเคยถามตัวเองนะ อย่างครูกายแก้วก็เหมือนกัน ผมก็ยังพิสูจน์อยู่ทุกวันนี้ สิ่งที่ผมทำไปท่านได้รับจริงๆไหม มีวันหนึ่งครับอาจารย์ ผมหลับแล้ว เรายกของไปไหว้ครูกายแก้ว เชื่อไหม ในฝันผมเห็นสิ่งที่ผมทำมาทั้งหมด ครูกระดิกได้ อาจารย์หน่อยเขาตั้งครูกายแก้วไว้ที่น้ำตกแม่กาสาแม่สอดจังหวัดตาก ในฝันผมไปยืนตรงหน้าศาล ครูก็หยิบผลไม้เรามากิน ผมรู้สึกปลื้มใจ ผมไปถวายเสียงร้องเพลงไปปฏิบัติสวดมนต์ท่านก็รับ ก็เป็นแสงเป็นไฟ ผมก็รู้สึกว่าหรือว่าท่านมาให้เราเห็นหรือเปล่า นี่คือครั้งแรกที่ผมเห็นครูกายแก้ว แล้วก็มีอีกเรื่องที่คนอื่นเห็นแต่เราไม่เห็น ต้องบอกว่าอาจารย์หน่อยดูแลผมตั้งแต่เด็กๆ ตั้งแต่ผม9 ขวบเลย เปรียบเสมือนลูกบุญธรรม อาจารย์ก็คอยเป็นห่วง กรีดไปกับเพื่อน4 คนใครขับรถไปเที่ยวต่างจังหวัด อาจารย์หน่อยก็บอกว่าเดินทางเข้าป่าอันตรายนะ ไหว้ครูบาอาจารย์หน่อย พ่อเป็นห่วงผมก็ไหว้สาธุครูครับ กรีดเดินเข้าป่าอาจจะมีหลงหรือว่ามีวิญญาณต่างๆตามความเชื่อของเรา ก็ขอให้เดินทางปลอดภัย ครูนั่งรถมากับผมด้วยนะ อาจารย์เชื่อไหม ขับรถสวนเลนคน บีบแตรตลอดทาง กระทั่งถึงด่านตรวจ พอถึงด่านตรวจพี่ที่เป็นเจ้าหน้าที่บอกว่าน้อง สายตรวจเขาบอกว่ามีแม่ค้างคาวแม่ไก่อยู่บนรถ อยู่บนหลังคาลงมาดูหน่อย เราก็ขับผ่านมาเรื่อยๆ คนก็บีบแตรเรามาเรื่อยๆ ผมเหลือบตามองกระจกหลัง แล้วก็เอนดูข้างบน เห็นเล็บนกสีแดง เลยติต่างว่าครูเราหรือเปล่า ได้ข่าวว่าทัวร์จีนนั้นตั้งใจเดินทางมาไหว้ครูกายแก้วก็มี จริงๆ แล้วคนจีนเชื่อหลายนิกาย เขามีหลากหลายศาสนาความเชื่อของเขา อาจารย์หน่อยจับตัวยากมากนะครับ ในประเทศไทย เพราะว่าอยู่ต่างประเทศหมด ที่จีนฮ่องกงไต้หวัน คนจีนก็ได้รู้จักอาจารย์หน่อย แล้วก็บูชาครูกายแก้ว ชื่อเสียงของอาจารย์หน่อยกับครูกายแก้ว ไปที่ต่างประเทศได้ยังไงคะ ก็ปากต่อปาก เขาเชื่อว่าอาจารย์หน่อยจะพลิกชะตาเขาได้ เขาก็มาทำคนธุรกิจติดขัดการงานการเงินไม่ราบรื่น ก็มาหาอาจารย์หน่อยให้ปลดล็อกกัน คนจีนที่เจองานเขาก็บอกว่ามาไหว้โดยเฉพาะโดยตรง และคนจีนก็ขนานนามว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความร่ำรวย เราเห็นคนเขาพูดแบบนี้เราก็ดีใจกับเขาด้วย